วง BTS ทำลายสถิติใหม่ Guinness World Record อย่างเป็นทางการด้วยเพลง Butter สวัสดีทุกคนค่ะหนุ่มวง BTS ได้ทำลายสถิติใหม่ใน Guinness World Record อย่างเป็นทางการ ห้า รายการด้วยกัน ด้วยซิงเกิลใหม่ล่าสุดของพวกเขานะคะ อย่าง Butter ปัจจุบันนี้วง BTS มีชื่อเสียงมากมายทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นเอเชีย ยุโรป สหรัฐอเมริกา สามารถสร้างฐานแฟนคลับไปทั่วโลกจริงๆค่ะ ไม่ว่าพวกเขาจะเปิดตัวเพลงไหน หรืออัลบั้มไหนออกมานะคะ ก็สามารถสร้างสถิติกันรัวๆล่าสุดเลยนะคะวง BTS ได้ปล่อยเพลงใหม่ออกมาที่มีชื่อว่า Butter Butter นะคะ ได้สร้างสถิติใหม่กับยอดวิวบน YouTube ทะลุ สิบ ล้านวิวเร็วที่สุด ใช้เวลาเพียง สิบสาม นาทีเท่านั้น สดๆร้อนๆเลยนะคะ BTS ได้คว้ารางวัลจากเวทีระดับโลกอย่าง Billboard Music Award สองพันยี่สิบเอ็ด สามารถคว้ารางวัลกลับบ้านได้ถึง สี่ สาขาที่เข้าชิงด้วยกันเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมตามเวลาท้องถิ่นนะคะ Guinness World Record ได้ประกาศว่าพวกเขาได้มีการยอมรับอย่างเป็นทางการ ห้า รายการด้วยกันสำหรับการทำลายสถิติซิงเกิลใหม่อย่าง Butter นะคะ BTS พา Butter ได้ทำลายสถิติโลกค่ะสำหรับผู้รับชมมากที่สุดสำหรับการเปิดตัวมิวสิก video บน YouTube ตามที่ทาง YouTube ได้มีการยืนยันก่อนหน้านี้นะคะว่าพวกเขาได้ทำลายสถิติมีผู้รับชมมากที่สุดในรอบปฐมทัศน์ของมิวสิก video บน YouTube มิวสิก video เพลง Butter นะคะมีผู้รับชมพร้อมกัน สามจุดเก้า ล้านครั้งที่จุดสูงสุดบน YouTube ได้ทำลายสถิติก่อนหน้านี้ค่ะโดยเพลง Dynamite ของ BTS เมื่อปีที่แล้วนอกจากนี้ Butter ไม่เพียงแต่ทำลายสถิติโลกเท่านั้นค่ะสำหรับมิวสิก video เพลง YouTube ที่มีคนดูมากที่สุดใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยกลุ่ม K-pop แต่ยังทำลายสถิติโดยรวมสำหรับมิวสิก video YouTube ที่มีคนดูมากที่สุดใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกอีกด้วยตามตัวเลขอย่างเป็นทางการของ YouTube นะคะมิวสิก video เพลง Butter มีผู้รับชมถึง หนึ่งร้อยแปดจุดสอง ล้านครั้งใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกหลังจากที่มีการเปิดตัว ในที่สุด Guinness World Record นะคะก็ยอมรับอย่างเป็นทางการแล้วว่า Butter ได้ทำลายสถิติโลกสำหรับเพลงที่มีคนสตรีมมากที่สุดบน Spotify ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกตามตัวเลขอย่างเป็นทางการของ Spotify นะคะ Butter ได้มีการสตรีม สิบเอ็ดล้านสี่หมื่นสองพันสามร้อยสามสิบห้า ครั้งใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกของการเปิดตัวนะคะ ซึ่งก็มีการทำลายสถิติก่อนหน้านี้ สิบจุดเก้าเจ็ดเจ็ด ล้านการสตรีมนะคะ โดยกำหนดโดย เอ็ด ซีเรน นะคะ และ จัสติน บีเบอร์ ในปี สองพันสิบเก้า ด้วยความสำเร็จครั้งล่าสุดนะคะ BTS มี Guinness World ที่น่าประทับใจทั้งหมด ยี่สิบสาม รายการด้วยกัน เมื่อเดือนที่แล้วนะคะ BTS ได้ขึ้นนำ Coldplay จนทำลายสถิติโลกสำหรับกลุ่มที่มียอดสตรีมมากที่สุดบน Spotify ด้วยจำนวนการสตรีม สิบหกจุดสาม พันล้านครั้งในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ในขณะที่ Coldplay นะคะ ได้รวบรวมการสตรีมทั้งหมด สิบหกจุดหนึ่ง พันล้านการสตรีม เมื่อต้นปีที่ผ่านมานะคะ BTS ยังได้รับ Guinness World Record เป็นสัปดาห์ที่มากที่สุด ในอันดับที่หนึ่ง ในชาร์ตยอดขายเพลงดิจิทัลของ Billboard หลังจากที่เพลง Dynamite นะคะ อยู่ในอันดับต้นๆของชาร์ตเป็นสัปดาห์ที่ สิบแปด นะคะ โดยไม่ติดต่อกันนั่นเองขอแสดงความยินดีกับหนุ่มๆวง BTS กับความสำเร็จในครั้งนี้ด้วยนะคะ ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ